สวัสดีค่ะทำขนมง่ายๆกับ Bake With Aun วันนี้พบกับเชฟตู่นะคะ จะพาทุกคนมาทำเครปโรลบราวนี่ค่ะพี่พี่จ๋าพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มทำกันได้เลยค่ะ ว่าเชฟจะพาทุกคนทำเครปเย็นสอดไส้บราวนี่พี่พี่จ๋า
อ่า
และเราจะม้วนเป็นโรล ก็จะมีโถผสมค่ะพี่พี่จ๋าตัวนี้ไว้ผสมแป้งเครปนะคะ
อ่า
เราก็ต้องมี ตะกร้อมือ
ค่ะ
กระบวย
มา
ไม้พายซิลิโคนค่ะพี่พี่จ๋าแล้วก็กระชอนพี่พี่ตัวนี้เราจะใช้กรองแป้งนะจ๊ะแป้งเครปของเราต้องเนียนนะคะพี่พี่จ๋า
ค่ะ ค่ะ
และอุปกรณ์หลักเลย ตัวนี้ค่ะ เตาแก๊สค่ะพี่พี่จ๋าตัวนี้นะพี่พี่เป็นเมนูที่ไม่ได้ใช้เตาอบค่ะพี่พี่
อ๋อ
อ่าเราก็กระทะเทฟลอน
เทฟลอน
ที่บ้านพี่ๆคงมีอยู่แล้วนะคะทุกคนเราก็ตะแกรงค่ะอุ้ยเยอะนะนี่ <laughs> เขาเรียกว่าอุปกรณ์เสริม นี่ทุกคนนี่แบบนี้
บางตัวก็ใช้จากอะไรในห้องครั่วได้เลยใช่ไหม
ใช ที่ที่ที่บ้านเราได้เลยนะจ๊ะทุกคนการทอดแป้งเครปแบบพี่พี่จ๋าขอให้มีกระทะเทฟลอนกับเตาแก๊สก็ได้แล้วนะ แต่ ต้องมีตัวนี้ด้วยจ้ะ
ตัวไหนคะ
ตัวนี้เป็นเครื่องตีพี่พี่จ๋าถ้าพี่พี่มีแล้วก็ไม่เป็นไรนะจ๊ะตัวนี้เป็นเครื่องตี
ค่ะ
สามจุดห้า ลิตรนะคะทุกคนตัวนี้เรามีไว้ตีวิปปิ้งครีมค่ะเพราะว่าเครปเย็นเราต้องตีวิปปิ้งครีมนะจ๊ะทุกคนค่ะเชฟตู่พาทุกคนทำเครปโรลบราวนี่พี่พี่จ๋าแรปอันนั้นก็แรป <laughs> เครปโรลบราวนี่นะจ๊ะพี่พี่
เข้ามา มันจะใหญ่ๆไม่ใช้อะไรคะ
อ่าวันนี้เราไม่ใช้เตาอบค่ะเราจะใช้แต่เครื่องตีแล้วก็กระทะ เตาแก๊สนะคะทุกคนค่ะ
โอเค
มาเดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมของแป้งเครปกันก่อนว่าเราใช้อะไรบ้างนะจ๊ะตัวแรกเลยพี่พี่จ๋าที่เราใช้นะคะจะเป็นนมสดรสจืดค่ะพี่พี่
อ่า
อ่าแป้งเค้กค่ะพี่พี่ไม่ต้องกังวลเรื่องสูตรนะเดี๋ยวเชฟลงไว้ให้นะจ๊ะ
ค่ะ
ผงฟูค่ะ ผงวานิลา
ค่ะ
น้ำตาลทรายขาวค่ะทุกคน แล้วก็ไข่ไก่เบอร์หนึ่งสี่ฟอง วิปปิ้งครีมค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ตัวนี้นะเชฟจะใช้เป็นเนยชนิดเค็มที่เราละลายเรียบร้อยแล้วนะคะ อันดับแรกพี่ๆเราก็จะทำการตอกไข่ลงไปที่โถผสมได้เลยค่ะ ตอกลงไปพี่ๆดู เขาบอกว่าใช่น้องออยไข่สดอะเวลาเราตอกลงไปใช่ปะมันจะเป็นดวงเห็นไหม เนี่ยทุกคนแบบนี้นะคะเห็นไหมเราก็ทำการคนค่ะ
ใช้ไข่เบอร์อะไรคะ
เชฟใช้เป็นไข่ไก่เบอร์หนึ่งจ้า
มาแล้ว
พอเราคนแบบนี้แล้วนะจ๊ะ พี่พี่จ๋าใส่น้ำตาลทรายขาวลงไปค่ะ นี่
อ่า
เราก็ทำการคนค่ะ การทำแป้งเครปไม่ยุ่งยากนะพี่พี่แค่เราผสมทุกอย่างให้เข้ากันจนเป็นเนื้อเดียวกันนะ
ใช่ไหม ใช้ ใช้แค่ตะกร้อก็ได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ เพราะว่าเครปนะคะ ทุกคนแป้งเครปเราไม่ต้องการให้ขึ้นฟูเนาะ
อ๋อ
ใช่เชฟทีน่า
ใช้แค่ตะกร้อแล้วก็เอามากรอง่ใช่ไหมคะ
ใช ค่ะ และเราก็จะเทของเหลวลงไป พี่พี่จ๋าตอนที่เราคนไข่กับน้ำตาลพยายามคนให้น้ำตาลละลายก่อนนะ
อ๋อ
นี่
เวลาคนไข่กับน้ำตาลนะพี่พี่จ๋าคนให้น้ำตาลละลายก่อน
ใช่ค่ะ เราจะคนไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคนถ้าเรารู้สึกว่าไม่มีความแบบฉากๆแล้วแสดงว่าน้ำตาลละลายแล้วนะคะ แล้วเราก็เท นมสดลงไปค่ะ นี
นม่สดนะคะ
เราก็ใช้ตะกร้อมือคนค่ะพี่ๆอืม ทุกคนยังไม่ได้ทอดก็มีความหอมขึ้นมาแล้วนะ
อ๋อ
เราก็เทวิปปิ้งครีมลงไปค่ะ
ว้าว
อืม แล้วก็คนค่ะ พอเราคนทุกอย่างเข้ากันแล้วพี่พี่จ๋าก็จะมีไข่ไก่สี่ฟอง น้ำตาลทรายขาว นมสดรสจืด แล้วก็วิปปิ้งครีมนะคะ แล้วก็ตามด้วยของแห้งค่ะ ก็จะมีแป้งเค้กค่ะ
ง่ายมากพี่พี่จ๋า
ผงวานิลา เราจะใช้เป็นแบบน้ำก็ได้นะคะทุกคน แล้วก็ผงฟูเครปโรตัวนี้จะเป็นชิ้นใหญ่ๆนะคะ
พี่ออนรพิษสวัสดีค่ะ
ทุกคน สวัสดีค่ะ และสอดไส้ด้วยบราวนี่หนึบนะคะ ทุกคนค่ะ
อ่า ทำง่ายมากมีแค่ตัวกระทะเทฟลอนก็สามารถทำได้แล้วนะพี่พี่
ทุกคนวันนั้นนะเหมือนเหมือนเชฟทำลองชิมดู แล้วทีเนี้ยโอ้ยรสชาติมันโอเคก็เลยโอ้ยมาสอนพี่ๆดีกว่า
เข้ากันมากๆพี่ตู่ ไส้แบบตูมๆเลยพี่พี่จ๋า
ใช่พี่จ๋า นี
แล้วที่สำคัญคือใช้แค่ตัวกระทะเทฟลอนนะพี่พี่
่ อ่า
นี่สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ พี่พี่จ๋า พี่พี่จ๋าเข้ามาแล้วเคาะจอเคาะใจให้เชฟด้วยนะ นี่ทุกคนแป้งมันไม่ละลายไม่เป็นไรพี่พี่จ๋าเดี๋ยวเราจะทำการกรองอีกรอบหนึ่งนะจ๊ะ เราก็เทเนยสดลงไปค่ะ
อ๋อ
ตัวนี้เป็นเนยที่ละลายแล้วนะทุกคน เนี่ยทุกคนอากาศเย็นไม่เย็นจนเนยเชฟเป็นไข่อ่ะดูสิ
อ๋อ
ก็เลยจำเป็นต้องได้ปิดแอร์ตัวหนึ่ง นี่ อ่ะ มานะ
ลอง
เราก็คนค่ะ อันดับแรกพี่พี่จ๋าเราเทไอเราตอกไข่ไก่ลงไปนะคะ หลังจากนั้นเราก็ใส่น้ำตาลทรายขาว และเราก็คนให้ทุกอย่างเข้ากันจนน้ำตาลละลายนะคะ
อ่า
หลังจากนั้นเราก็ใส่นมสดรสจืดเข้าไปค่ะ เราก็ตามด้วยวิปปิ้งครีมค่ะ เราก็คนให้เข้ากัน เราก็ตามด้วยของแห้งนะคะ ก็จะมีแป้งเค้ก ผงฟู แล้วก็ผงวานิลา หลังจากนั้นคนให้เข้ากันค่ะ แล้วเราก็ใส่เนยชนิดเค็มที่เราละลายไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วคนให้ได้แบบนี้นะคะทุกคน และเราก็จะมากรองอีกรอบหนึ่งนะจ๊ะทุกคนค่ะ เรากรองเลยจ้ะ
คืออุปกรณ์แต่ละอันนี่คือในครัวได้เลยนะพี่พี่จ๋า
ใช่เชฟทีน่ามีไม่เยอะด้วยนะพี่ๆนี
ใช่เนี่ยอ่ย่างกระชอนอะไรอย่างนี้คือ
ใช่ใช่เรามีอยู่แล้ว
มีในห้องครัวหมดเลยนะ
นี่ทุกคน
ขอสู
หลังจากนั้นเราก็
หน้าบ้านฟ้านะ
นี่ ทุกคนเราต้องบี้บี้ให้เขาละลายเข้ากันเลยนะ เสียดายนะ ทุกอย่างเป็นส่วนผสมนะคะ ทุกคนคือต้นทุนนะจ๊ะ อืม นี่ทุกคน ปาดลงไปให้หมดนะจ๊ะ เนี่ยทุกคน ถ้าสมมุติว่า เราต้องการแป้งเคฟแบบว่ามีรสสตรอเบอรี่ รสใบเตย พี่ๆสามารถใส่สีกับกลิ่นได้เลยนะ พี่ๆจ๋า นี่ เราไม่ต้องไปปั่นน้ำใบเตยนะคะ ให้ยุ่งยาก
อ๋อใช่ไหม
ใส่สีกับกลิ่นเข้าไปค่ะ พี่ๆจ๋า
ถ้าช็อกโกแลตก็สีกลิ่นช็อกโกแลตใช่ไหมคะ
ได้ค่ะ อยู่ที่ก้นกระชอน โอเค นี่ทุกคน ทีนี้เราก็มาดูเนื้อ เนี่ยน้องออย อุ้ยหอมมากทุกคน นี่ ตัวนี้ก็จะเป็นเนื้อแป้งเคฟที่เราได้นะพี่พี่จ๋า นี่
เนียนมาก
ใช่ น้อง น้องซันเนียนมากดู นี่ทุกคนพอได้อย่างนี้แล้วนะคะ
สวยอ่ะ
ทุกคนการทอดนะจ๊ะ กะละมังแป้งไว้ฝั่งขวาก็คือฝั่งที่ถนัด แล้วก็ฝั่งซ้ายก็จะเป็นตะแกรง ไม้พาย แล้วก็พร้อมด้วย แป้งนะคะ ทุกคนค่ะ ตัวนี้เราจะใช้แปรงทาเนยด้วยนะคะ ทุกคน เปิดเตาแก๊สค่ะ ตัวนี้เชฟจะใช้เป็นไฟกลางนะคะ ทุกคนค่ะ ตอนแรกเราจะใช้เป็นไฟกลางก่อน เพื่อที่จะให้กระทะของเรามันร้อนก่อนนะคะ ทุกคน พี่พี่จ๋า เคฟสูตรนี้พี่พี่สามารถเอาไปทำเคฟเค้กได้นะ อืม หรือว่าคนไหนที่มีกระทะที่หน้ากว้างกว่านี้ก็ใช้ได้นะคะ ทุกคนค่ะ
ค่ะ
แล้วแต่เราเลยเนาะ
พี่ตู่ค่ะอันนี้เราสามารถ
ถ้ากว้างกว่านี้ก็จะเป็นแผ่นใหญ่
ทำ
พอดีนะคะ ทุกคน ถ้าตักเกินมันจะทำให้แผ่นแป้งของเราหนาไปนะ อืม แล้วเราก็เอียงกระทะแบบนี้ค่ะ
แล้วก็
อืม
คนไปแบบนี้ใช่ไหมคะ
แล้วเราก็กลิ้งแป้งไปไปทั่วๆเลยนะคะทุกคน อืม
สวัสดีค่ะสนใจเครื่อง
อ่า
ค่ะพี่
ได้จ้ะพี่จ๋า
เดี๋ยวให้น้องแอดมิน
ได้จ้า
ดูไปให้นะคะ
เนี่ยพี่พี่จ๋า แล้วเราก็มาดูว่าแป้งของเราสุกมันเป็นยังไงเนาะน้องออย
ค่ะ
บางคนเขาบอกว่าทำเคฟเป็นแต่ไม่รู้เลยว่าแป้งสุกเป็นลักษณะไหนนะคะทุกคน ถ้าเราต้องการให้แผ่นเคฟของเราสวย เราก็ผ่อนแก๊สนะคะทุกคนคะ
อ๋อ
ถ้าสีเข้มๆ บางคนเขาไม่ได้ไม่ได้ใส่ใจเลยนะว่าจะสีเข้มไม่เข้มนะคะทุกคน
ค่ะ
เขาว่าสูตรอร่อยก็จบแล้ว
อ่า บางคนเขาบอกว่าอยากให้ได้สีแบบเข้มๆนิดนึง
นี่น้องออย น้องออยเห็นไหม นี่ทุกคน เดี๋ยวเชฟจะกลับด้านแป๊บหนึ่ง นี่ทุกคนค่ะ
มีการกลับด้าน
นี่เชฟก็ใช้มือเลยจ้ะ
อันนี้ไม้อันนี้เขาเรียกว่าไม้อะไรคะ
เขาเรียกว่าสไปตูล่านะคะ สไปตูล่าแบบไม่คมนะ
สวัสดีค่ะพี่นัชชา
สวัสดีค่ะ
ทักทายค่ะ
เนี่ยทุกคน พอได้อย่างนี้แล้ว เราก็เอาแผ่นแป้ง นี่ทุกคน
อ๋อแป๊บเดียวเองแป้งสวยมาก
อืมแผ่นนี้ได้แล้วค่ะพี่
ถ้าเราทำเป็นปอนด์กี่ชั้นนะคะ
อืม ปอนก็ประมาณยี่ ยี่สิบเอ็ดมั้งเชฟ ต่อไปก็จะเป็นการตีวิปปิ้งครีม ตัวนี้เราก็จะพักแป้งให้เย็น เพราะว่าอะไรคะ ถ้าเราทำร้อนๆพี่พี่จ๋ารับรองว่าวิปปิ้งครีมละลายแน่นอนนะจ๊ะ เออ พักไว้ให้เย็นก่อน หลังจากนั้นเราก็จะมาตีวิปปิ้งครีมกันค่ะ เชฟใช้เป็นชัยโรสพี่พี่จ๋า ยี่ห้อนี้นะจ๊ะพี่พี่ไม่ต้องใส่น้ำตาลไอซิ่ง เพราะว่าเขามีความหวานอยู่แล้ว
อ่า
และทำไมมีคนข้องใจเหรอว่าเชฟคะทำไมเชฟไม่ใช้เป็นวิปสด พี่พี่จ๋าวิปสดอ่ะมันก็ราคาจะแพงกว่านี้เนาะ และที่สำคัญวิธีการตีก็ต้องใส่น้ำตาลไอซิ่ง แต่ตัวนี้ตีขึ้นง่ายตีแป๊บเดียวพี่พี่จ๋าสามารถทนความร้อนได้ระดับหนึ่งนะคะทุกคน
แล้วก็รสชาติกลมกล่อมด้วยนะ
ใช่ค่ะ เทลงไปได้เลยค่ะ
เทปริมาณเท่าไหร่คะ
เราเราจะตีสักประมาณสองร้อยกรัมนะทุกคนค่ะ
ตีสองร้อยกรัมนะคะวิปปิ้งครีมสองร้อยกรัม
ใช่ค่ะ อ่า เราก็ตีได้เลยค่ะ
อ่า
โอ้
พร้อมตอบคำถามหรือยังคะเชฟ
สุดยอด <laughs> ก็เจฟีน่านะชักอะไรเป็นอะไร เนี่ยทุกคนขา
น่าจะขายของได้เป็นไรนะ
เออจักจะสอนเนี่ยจะขายของเนี่ย
มีคนถามไง
อ่าเชฟฟีน่าขามีใครมีสนใจเครื่องเราหรือเปล่า ยังไม่มีเหรอจ๊ะ
ยังไม่มีค่ะเชฟ
อ่า ทุกคนไม่ได้เห็นลีลาของเครื่องเราเลยเหรอ เนี่ยทุกคน
ต่อไปคือการทำอะไรคะ
เราก็หัวบีบนะเชฟใช้เป็นหกแฉกนะคะทุกคนขาหัวบีบแล้วแต่พี่ๆเลยชื่นชอบแบบไหนใช้ได้เลยนะเราวางลงไปค่ะพี่ๆเราจะเอาด้านสวยไว้ข้างนอกนะคะด้านด้านด้านแบบนี้นะเราจะเอาไว้ข้างในนะคะทุกคนคะเชฟจะประกบกันประมาณสามแผ่น
อ๋อ วางต่อกันสามแผ่น
ใช่ค่ะ นี่ทุกคน ประมาณนี้นะคะและเราก็บีบวิปปิ้งครีมได้เลยค่ะ
นี่อุ้ยดูแบบว่าน่ากินมากพี่จ๋า
ทุกคนคะ
แล้วเราทำเป็นม้วนกรวยก็ได้ใช่ไหมคะพี่
น้องเบลน้องเบล ได้ค่ะน้องเบลจ๋าพี่ตู่อยากได้ไอ้อะไรนะนูเทลล่าที่มันน่าจะอยู่ในชั้นล่างเด้อเอามาให้หน่อยนี่ประมาณนี้นะคะทุกคน
ใส่บราวนี่
ใช่ เชฟพีน่าน่ะอยู่เฉยๆ ทุกคนถ้าคนไหนไม่ได้กินตอนเที่ยงนะมีร้องอ่ะ
วางยังไงคะ มีหลักการในการวางไหม
ไม่ค่ะวางไปเลยค่ะ
อ๋อ
เออ เขาจะแบบว่าพรีเมียม
หนึบ
นี่
แล้วแบบบราวนี่นะใส่ถั่วใช่ไหมพี่พี่ตู่
นี่ นี่ ใช่ค่ะใส่ถั่วใส่เม็ดมะม่วงหิมพานต์ค่ะทุกคน
น่ากินมาก
เชฟบอกเลยว่าข้างบนนะถ้าคนไหนดูไลฟ์เราอยู่นะถ้ามาไม่ทันก็คือไม่ได้กินนะจ๊ะ
อ่า
บอกไว้ก่อน
อร่อยมาก
อ่าไหนๆก็ไหนๆแล้วนะซันเนาะ
ใช่หมด อ่ะทำขายนะพี่ตู่คำนวณต้นทุนเอานะคะ
นี่แล้วเราก็ทำการม้วนค่ะทุกคนเราต้องพับขอบเข้าก่อนนะพี่พี่จ๋าเห็นไหมเคฟอ่ะเขาจะม้วนเหมือนกันกับไอ้นี่เลยผ้าขนหนูใช่เป็นเคฟผ้าขนหนูนะจ๊ะ
ผ้าขนหนู มันเหมือนแรปอะออยแรปโอกระจู
อุ้ยทุกคนทุกคนรู้หรือเปล่าว่าประคอง
กดมันจะนี่ใช่ไหม
ใช่เชฟทีน่าแค่ประคองค่ะเพราะว่าวิปปิ้งครีมของเรามีความนุ่มอยู่แล้วนะคะทุกคนนี่
อ๋อ ถ้ากดมันจะยุบเนาะพี่ตู่เนาะเราแค่ประคอง
ใช่ เวลาเราม้วนนะพี่พี่จ๋าแนะนำให้เราประคองแป้งไปด้วยนะจ๊ะ
จัดทรง โอ
อู้พระเจ้าเจ้าเดี๋ยวเราจะตัดให้ทุกคนดูค่ะ
้ พี่พี่ตู่คะเขาเรียกว่าถ้าถ้าใครไม่รีบร้อนก็แช่เย็นก่อนเนาะ
ใช่ค่ะแต่อันนี้เรารีบร้อนเราจะตัดให้พี่ๆดูพี่ๆจ๋าตัวนี้คือไส้แน่นมาก
แช่แน่นมากเลยเนาะ
เชฟทีน่าแล้วก็ม้วนได้สวยมากทุกคนโอ้ย
อ๋อ
เราจะหั่นเป็นเป็นสี่ดีกว่าเนาะเชฟทีน่าเนาะ
สี่ชิ้นใช่ไหม
ถ้าสี่นะทุกคนอันดับแรกเราต้องหั่นตรงกลางก่อนค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเราดูตอนหั่นตรงกลางก่อนละกันเนาะ
ไม่รู้ว่ามันจะโดนอะไรบ้างนะทุกคน
ตากล้องเลยเนี่ย พี่ตูรอก่อนว่า
เอาจริงๆ
ให้ดูตอนสี่อะไรนะส่งก่อน ถ้าใครอยากไปแบบหั่นสองเองก็น่ากินนะพี่ตู่
นี่ไง
เสียงหายเสียงหายเหรอคะ
นี่ทุกคน
ทอทอบอกว่าเสียงหายค่ะ น่าจะหมายถึงว่าเสียงเออเสียงหายจริงอ่ะ
ทุกคนค่ะ
น้องฟ้าเสียงในตอตอไม่มี
น่ากินมาก
มีแต่เสียงเพลง
ปิดเปิดไมค์ใหม่นะครับ
อีกอันนึงเราตัดแค่ครึ่งนะมันจะได้สวย
ใช่ค่ะ ไม่เชฟทีน่าจริงๆแล้วเราตัดอะสวย เพราะว่าอะไรตัวนี้มันยังไม่เซ็ตตัวนะคะ
อ๋อ ต้องแช่เย็นก่อน
เราก็ ใช่ค่ะ เราก็รีบร้อนไง ทุกคนเวลาจะตัดนะ เวลาเราจะทำขายเราฟิตเลย
ฟิตอ๋อ
ฟิตแล้วเราตัดออกมาคมมาก
เหมือนเนื้อวิปปิ้งเขาจะเซ็ตตัวเนาะพี่ตู่
ใช่ค่ะพี่พี่ตัวนี้เชฟขอแค่ตัดครึ่งนะคะ อย่าให้มันโดน
ถ้าตัดครึ่งถ้าขายเป็นครึ่งก็ก็ดูแบบเต็มปากเต็มคำดีนะพี่ตู่
ใช่ค่ะ เนี่ยเชฟพีน่าเห็นไหม ถ้าเราไม่เซ็ตตัวนะทุกคนมันก็จะดึงๆเนาะ
นี
นี่แบบนี้นะคะ
่ วิเลยอุ้ยชิ้นแบบนี้คือสะใจมากนะ
นี่ นี่ แบบนี้ค่ะพี่พี่
เป็นแบบนี้คือดูสะใจมากพี่พี่จ๋า
นี่
เต็มปากเต็มคำมากเลย
อ่า โอเค พี่พี่จ๋า
เออ
เป็นยังไงกันบ้างคะ เมนูเคปโรบราวนี่พี่พี่จ๋าทำง่ายมากๆเลย ดูแล้วชื่นชอบพี่พี่อย่าลืมเอาไปทำตามกันนะคะ สำหรับเมนูนี้ไปแล้วค่ะ